หวานอีหลีพี่น้องหวานจ่วยๆเนาะอืมอืมคันเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บกินกับหยังก็แซ่บ <laughs> สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายบ้านเฮาสู้ขู่สู่คนมาพอกับสไตล์คือเก่าพี่น้องจ้ามื้อนี้มากับคิเมพี่น้องบ่มีผู้ใดเอาเนาะขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินดิบเด้อพี่น้องจ้าแล้วก็ขอโทษขออภัยมีเด็กน้อย <laughs> มื้อนี้เพราะว่าบ่มีไผเอาพี่น้องแม่ลูกอ่อนเป็นจั่งซี้ล่ะบางมื้อเพิ่นก็อยู่เบิ่งการ์ตูนม่อๆแม่ๆบางมื้อก็บ่อยู่มาจ้าพี่น้องจุจุตับเนื้อเนื้อเป็นชิ้นคอเลาะแคแลแล้วก็ตับเป็นตอนสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเนาะเขาเรียกตับสี่เหลี่ยมเนาะพี่น้องเป็นอะไรลูกอืมแจ่วพี่น้องจ้ะแจ่วขมๆแซ่บแซ่บอืมพริกสะตอมะเขือมะระอร่อยบ่สวัสดีตอนบ่ายโมงพี่น้องอืมโอ้เสร็จบ่มีข้าวดอกพี่น้องจ๋ากินนั่นสดสดพี่น้องผู้ใดอั่นอยากชมเต็มจออัน Facebook Page อาจจะบ่เต็มจอเนาะพี่น้องเนาะอืมสตรอเบอรี่เออไปเบิ่ง YouTube เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสตาร์สิแนบลิงก์ใต้เพจไว้ให้ อืม อืม แซ่บ เยี่ยม อืม สะเดา <laughs> สะเดา คิมมี่พูดว่าสะเดาสิ สะเดา สะเดา <laughs> ยูทูบ มันสิเต็มจอเลยพี่น้องเลยเห็นคิมมี่พร้อม สะเดา อืมหวานจ่อยๆพี่น้องเลยแซ่บ น้ำจิ้มก็แซ่บคัก สตรอเบอรี่ อืม ขอโทษให้เป็นลายมือพี่น้อง เก็บปากพี่น้องจ้ะ กินบ่ได้ จนจ้อยเบิด สะเดา ครับครับ คมดีฮะ อืม อืม คิมมี่สวัสดีหรือยังฮะ นี่จ้า คิมมี่กินอะไรเนี่ย กินอะไรอันนี้อะไร สตรอเบอรี่ แซ่บบ่ อืมอืม โซดา โซดา แซ่บบ่ แซ่บบ่ มันไม่ถามคิมมี่พูดแซ่บบ่ แซ่บสิค่ะ แซ่บจ้า เว้าไทยรู้เรื่องเลยพี่น้องคิมมี่อืมแต่ว่าบ่เว้า เข้าใจซุอย่าง ทั้งหมาเบลล่า ว่าไงเบลล่า ลูกสาว ลูกสาวรอง ลูกสาวกลาง อืม หวานอีหลีพี่น้องหวานจ่วยๆนะ อืม มาละ
Um, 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 I, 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 N, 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 N,
อื
this,
ม
is, I,
คุณเมียนี่อะไร
I,
เผ็ด
But
อืม เลอ อืม จุด อืม หมักสีดา น้ำหมักสีดา อืม คันเทน้ำจิ้มแซ่บกินกับหยังก็แซ่บ อืม พลอยพลอย พลอยหมายถึง นุ่มนะพี่น้องเอ้ย บ่หยาบ บางคนเพิ่นอาจจะบ่รู้ ครับหวาน
Mommy?
อืม ชีส ชนแก้วเลยมา ชนแก้ว
Done.
เอาน้ำ
Happy.
ไปบีบีไปเยี่ยว เราอยู่ก็จางแล้วพี่น้องบ่เซาบ่เซาเทื่อดอกแต่ว่าดีขึ้นกว่าเก่าเด็กน้อยต่ำกว่าสิบแปดควรมีผู้ใหญ่บอกเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เพิ่นคอยบอกคอยสอนเนาะกินสุกดีกว่าอืมเนื้อดิบตับดิบบ่ดีดอกพี่ตายใหญ่แล้วอืมบรรลุนิติภาวะรู้จักอิหยังควรบ่ควรแล้วเนาะอืมเรารู้ว่าอิหยังมันเหมาะสมบ่เหมาะสมกับร่างกายเราอืมเราก็ก็สามารถตัดสินใจเองได้อืมเราสิกินอันใดบ่กินอันใดอันนี้หมายถึงวัยรุ่นที่เพิ่นบ่ทันได้ถึงสิบแปดเนาะเผื่อเพิ่นเบิ่งอืมผู้ใหญ่ก็ให้คำแนะนำพี่น้องนุ่มค่ะอืมมันสด เต้นดึงๆอยู่เลยอะ เผ็ด อืมน้อง กินเบียร์ลงเผ็ดเผ็ด อู้บ่ไหว เผ็ดอีหลีเด้ เผ็ดขึ้นสมองเลยบักพริกมันคั่วใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ แจ่วพริกคั่วใหม่ หอมหอม เทิงข้าวคั่ว พริกป่นก็คั่วใหม่ข้าวคั่วก็คั่วใหม่ เอาไปเลยพี่น้อง เบิดแล้วล่ะ เบิดแล้วก็สิลาพี่ลาน้องไปแล้วพี่น้องจ้า ขอบคุณขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามรับชมสไตล์มื้อนี้กะมื้อเลขออกเนาะพี่น้องเนาะขอให้ พี่น้องถูกเลขถูกเบอร์สู่ผู้สู่คนมีความสุขหลายๆหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาสู่สิ่งสู่อย่าง ใครบ่มี โรคภัยไข้เจ็บบ่มีมาเบียดเบียนเด้อพี่น้องเด้อถ้าพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า